สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Line Rangers นะครับ season 2 นะครับ ก็มีอะไรใหม่บ้างครับ ก่อนอื่นเลยครับนี่ครับก็อตชาครับ มีแพลตินัมก็อตชามาครับ ซึ่งสามารถ ทำให้เราสุ่มได้ Ranger 5-7 ดาวนะครับ ผมก็สุ่มได้มา ได้ 7 ดาวมา 1 ตัว แล้วก็ 6 ดาว 1 ตัวครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีระบบอัปเกรด Ranger ครับเนี่ยครับ ขึ้นมาอัปเกรดนะครับ เนี่ยครับ จะอัปเกรดดาวมันจะขึ้นเพิ่มขึ้นครับ จาก 7 ดาวนะครับ จะกลายเป็น 8 ดาวได้ครับ ต้องอัพ 7 ดาวของเราให้เป็นระดับ master ก่อนนะครับ ก็คือเป็นหัวหน้านะครับ แล้วก็เก็บวัตถุดิบพวกนี้ให้ครบครับ แล้วก็ใช้เงิน130,000เนี่ยครับ อัปเกรดครับ ถ้าอัพไม่เป็นถึงระดับหัวหน้าก็ไม่สามารถอัพได้นะครับ ก็มีระบบทีม A ทีม B ครับ นะครับ ทีม A ทีม B ครับ เราก็ลากตัวละครใส่ได้ครับ เราจะสามารถเปลี่ยนได้ในเกมนะครับ ในเกมเราจะสามารถ เลือกทีม A ทีม B ได้ครับ เลือกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ครับทำให้เราสามารถใช้ ความหลากหลายของ Ranger ชนะด่านได้ครับ เราจะใช้ Ranger ได้เยอะขึ้นนะนั่นแหละครับ ก็มีครับนี่ครับ อัปเกรดนะครับ เนี่ย Master Level นะครับ เป็นของ Master นะครับ และสามารถอัปเกรดได้ครับ แล้วก็ Super Master ครับ อัปเกรดใหม่ขึ้นมานะครับ เวลก็เหมือนกันครับ มี Super Master ครับ Master ครับ แล้วก็ธรรมดาแบบนี้เปิดผมเวล 72นะครับ มีถึงเวล 99 ครับ 99 พออัพ ธรรมดานะครับ 99 พออัพอีกเวลนึงก็จะกลายเป็น Master Level นะครับ พออัพ Master Level ถึง 99 พออัพเวลนึง ก็จะกลายเป็น Super Master Level นะครับ แล้วตันที่ 99 ครับ Super Master Level เนี่ย แล้วก็มีของใหม่ครับ เนี่ยด่านนะมันจะปรับของรางวัลใหม่หมดเลยครับ เนี่ยไอตัว4ดาวนะครับ ขวาบนนะครับ ตัวกบนะครับ เป็นรูปกบนะครับ ที่มันมี EP นะครับ มันจะ สมมุติเราเอาไปรวมกับ Ranger ตัวไหนอ่ะ มันจะให้ EP เยอะครับ ทำให้ Ranger เราอะเวลสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับ มีทุกด่านครับไอตัวนี้ครับ แล้วก็ปลดด่านถึง 204 นะครับ แล้วก็มี stage พิเศษครับ เอาไว้เก็บวัตถุดิบที่เอาไปอัปเกรด Ranger นะครับ เนี่ยครับ ซึ่งแต่ละระดับจะเล่นได้แค่ 5 ครั้งต่อวันนะครับ จะใช้ขนนกสองขนนกนะครับ เนี่ยครับใช้2ขนนกครับ ต่อการเล่น1ครั้งครับ มันก็มีระดับ1 ถึง 6ครับเนี่ยครับ5แล้วก็ไป6บอสสีแดงฮะยากมากเลยครับผมผ่านแค่3ครับ3เนี่ย4ผมไม่ไหวครับ4ต้องใช้เพื่อนถึงจะชนะครับ ใช้เพื่อนกับไอเทมครับ3นี่ชิวๆครับ แล้วก็มีวัตถุดิบนะครับผมเก็บได้แค่3อันผมไม่ค่อยได้เล่นไม่มีขนนกครับ กำลัง add เพื่อนอยู่ครับ ครับก็ แล้วก็มีไอ้ขนนกนะครับ cool time ปกติอะ จาก20นาทีอะจะลดเหลือ15นาทีนะครับแล้วก็การต่อสู้นะครับ ขนนกไอ้จากการต่อสู้นะครับ แบบกับเพื่อนอะ จะ cool time จาก30นาทีเป็น1ชั่วโมงนะครับต่อขนการผลิตขนนก1อัน ก็ไม่มีอะไรนะครับเพิ่ม Ranger ใหม่มา2ตัวมั้งครับ ก็เพิ่ม เนี่ยครับ ไอตัว7ดาวนะครับกับ มันเป็นตัว7ดาวแล้วก็กับไอตัวอีกตัวนึงครับเป็นตัว7ดาวเหมือนกัน6ดาวนั่นแหละครับ6อัพเป็น7ได้ครับ อีกตัวเป็นเทวดาอะไรไม่รู้ครับผมยังไม่ได้ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ